ZTV.
มาอยู่ที่บูธของ Honda นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ทีเด็ดนี่เยอะมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ขนรถมาให้ชมกันแบบว่าจุใจมาก ๆ แต่ไฮไลท์ครับ แน่นอนครับ ก็คือ CRV ตัวใหม่ที่อยู่ด้านหลังนี่ฮะ สวยจริง ๆ ครับ
สำหรับบูธรถยนต์ Honda ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะคะ เราได้นำยนตรกรรมไฮไลท์หลายรุ่นมาจัดแสดงนะคะ โดยเฉพาะ Honda CR-V ใหม่ ซึ่งเป็น SUV flagship ของเรามาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ มาถึง 2 ขุมพลังให้ลูกค้าเลือกก็เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินเทอร์โบ แล้วก็ครั้งแรกที่ CR-V ใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ระบบไฮบริดซึ่งทำงานร่วมกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวและก็เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ซึ่งให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม แล้วก็ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือ Honda WR-V ใหม่ ซึ่งเป็นรถ SUV Subcompact 5 ที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ รถคันนี้ก็ขับสนุกแล้วก็ให้อรรถประโยชน์ได้หลากหลายจริงๆนะคะ สุดท้ายที่แฟนๆ Honda รอคอยคือ Honda Civic Type R ซึ่งวันนี้เราได้เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษที่เรามอบให้นะคะ ครั้งนี้เป็นแคมเปญ Honda Summer Deal นะคะ มีแคมเปญหลากหลายเหมาะสมกับลูกค้าที่จะเลือกช็อปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0%หรือฟรีประกันภัย ลูกค้าที่สนใจสามารถที่จะมาเยี่ยมชมบูธ Honda ได้ในงานมอเตอร์โชว์ขอบคุณมากค่ะ
ก็ต้องบอกว่า Honda เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับแหมมีแต่รถสวยๆ ให้ชมทั้งบูธเลยนะครับ ยังไงมาที่งานมอเตอร์โชว์แวะมาที่ Honda ด้วยนะครับ